สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ นุกมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ ไก่อบสมุนไพรหนังกรอบกรอบกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นไก่อบสูตรขมิ้นสมุนไพรนั่นเองค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมน่องไก่กันก่อนค่ะ โดยที่เราผ่าตรงกลางให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะเครื่องมันได้เข้าไปถึงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราเตรียมในส่วนของกระเทียมนะคะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ หอมแดงค่ะ สามหัวนะคะ ตะไคร้ซอยบางๆเลยนะคะ สองต้นค่ะ และขมิ้นนะคะ ประมาณหนึ่งแง่งนะคะ เกลืออีกเล็กน้อยค่ะ พริกไทยอีกสิบเม็ด ตำเข้าด้วยกันนะคะ จนแหลกละเอียดนะคะ เราจะได้เห็นได้กลิ่นนะคะ ของตะไคร้ขึ้นมาเลยนะคะ รวมถึงกลิ่นของขมิ้นนะคะ ก็คือเป็นสมุนไพรแบบเยอะมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราไปหมักกันค่ะ หมักโดยที่เราใช้นมสดด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อที่จะได้เนื้อไก่ที่นุ่มนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันค่ะ ทิ้งไว้อย่างน้อยๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าทิ้งได้เป็นคืนจะดีมากค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อบด้วยไฟบนไฟล่างนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา ห้าสิบ นาทีค่ะ เห็นไหมคะ เราจะได้ไก่ที่หนังกรอบมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน Easy Home ทุกคน รวมถึงนุกนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการทำกับข้าวง่ายๆกันเลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ